ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก ตำบลบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสองค่ะ โรงเรียนบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก ตั้งอยู่หมู่สาม บ้านโป่งไผ่ ตำบลบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก เขตพื้นที่บริการ โรงเรียนบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก มีเขตพื้นที่บริการเจ็ดหมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่สอง บ้านน้อย หมู่ที่สาม บ้านโป่งไผ่ หมู่ที่สี่ บ้านซุ้มขี้เหล็ก หมู่ที่แปด บ้านคลองแสลงใหม่ หมู่ที่เก้า บ้านใหม่เจริญพร หมู่ที่สิบเอ็ด บ้านถาวรพัฒนา และหมู่ที่สิบสอง บ้านคลองตาคงค่ะ ประวัติโรงเรียน โรงเรียนบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก เกิดจากการรวมโรงเรียนบ้านน้อย ตั้งอยู่หมู่สอง และโรงเรียนบ้านซุ้มขี้เหล็ก ตั้งอยู่หมู่สี่ ตำบลบ้านน้อย อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก โดยทางราชการเห็นว่าโรงเรียนทั้งสองแห่งอยู่ห่างกันไม่ถึง หนึ่งพัน เมตร ทั้งนี้ได้จัดซื้อที่ดินซึ่งอยู่ระหว่างกลางหมู่บ้านน้อย และหมู่บ้านซุ้มขี้เหล็ก ซึ่งเป็นที่ดินของนายกุล ราชยศ และที่ดินของนายสาย ยาหะ รวมเนื้อที่จำนวน สิบห้า ไร่ โดยซื้อราคาไร่ละ สามร้อย บาท รวมเป็นเงิน หนึ่งพันแปดร้อย บาท โดยมีขนาดกว้าง สี่สิบ วา ยาว หกสิบ วา ลงมือก่อสร้างอาคารเรียนเมื่อวันที่ เก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด และนักเรียนทั้งสองโรงเรียนได้มาเรียนรวมกันเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด เริ่มเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ มีข้าราชการครูสามคน คือ นายจุมพลทรงพุทธ เป็นครูใหญ่ นายสนิทสะพานทอง และนายถาวรสิทธิสาร เป็นครูผู้สอน มีนักเรียน สองร้อยสิบสี่ คน และตั้งชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็กค่ะ ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก มีผู้บริหารสถานศึกษาคือ นายสุรกิจศรีคำ และรองผู้บริหารสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็กคือ นายไพฑูรย์อินทรปาน ข้อมูลบุคลากรของโรงเรียนบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก มีผู้บริหาร สอง ตำแหน่ง ครู สิบหก ตำแหน่ง พนักงานราชการ หนึ่ง ตำแหน่ง ลูกจ้างครู หนึ่ง ตำแหน่ง ธุรการ หนึ่ง ตำแหน่ง นักการภารโรง หนึ่ง ตำแหน่ง รวมเป็น ยี่สิบสอง ตำแหน่ง วิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก โรงเรียนบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก เป็นองค์กรจัดการศึกษาที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกคนให้เป็นมนุษย์ที่มีความสมดุลทั้งร่างกาย ความรู้ และคุณธรรม โดยยึดมั่นในการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยผู้เรียนมีความรู้และทักษะพื้นฐานตามมาตรฐานการศึกษา มีทักษะพื้นฐานทางด้านกีฬา รู้จักการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง มีจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อมและท้องถิ่น โดยมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บนพื้นฐานความเชื่อว่าทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพ ปรัชญาของโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใฝ่ความรู้ คู่คุณธรรม สีประจำโรงเรียน สีม่วงขาว สีม่วง หมายถึง ใฝ่เรียนรู้ สีขาว หมายถึง เป็นคนดีมีคุณธรรม บ้านน้อยโมเดล คือรูปแบบการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก B Best หมายถึง ดีที่สุด A Academic หมายถึง วิชาการ N Nature หมายถึง ธรรมชาติ N Norm หมายถึง บรรทัดฐานของสังคม O Opportunity หมายถึง โอกาส I Innovation หมายถึง สร้างสรรค์ นวัตกรรม B Best ดีที่สุด โรงเรียนบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ ผู้บริหารดี ครูดี นักเรียนดี A Academic หมายถึง วิชาการ โรงเรียนบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก จัดการศึกษาตามหลักสูตร รวมถึงสนับสนุนและส่งเสริมนักเรียนทางด้านวิชาการ N Nature หมายถึง ธรรมชาติ โรงเรียนบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก จัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนให้นักเรียนใกล้ชิดกับธรรมชาติ และสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน N Norm บรรทัดฐานของสังคม โรงเรียนบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก ปลูกฝังและส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทั้ง แปด ประการ ค่านิยม สิบสอง ประการ รวมทั้งปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมพื้นฐาน เพื่อให้นักเรียนเป็นคนที่ดีของสังคมต่อไป O Opportunity หมายถึง โอกาส โรงเรียนบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก คำนึงถึงโอกาสทางการศึกษาของนักเรียนทุกคน ให้ได้รับสิทธิเท่าเทียมกัน โดยมีการจัดการศึกษาเฉพาะรายบุคคล สำหรับนักเรียนที่บกพร่องทางการเรียนรู้ รวมถึงโอกาสในการสร้างอาชีพระหว่างเรียนด้วย I Innovation หมายถึงความสร้างสรรค์ นวัตกรรม โรงเรียนบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก ปลูกฝังและส่งเสริมให้นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์ รวมทั้งครูผู้สอนต้องมีความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆให้เหมาะสมกับผู้เรียน โรงเรียนบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก ได้ผ่านการรับประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและการประเมินคุณภาพทางการศึกษา การศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานในระดับดี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลที่ภาคภูมิใจ โรงเรียนบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก ได้รับรางวัลโรงเรียนที่มีรูปแบบการนิเทศภายในของสถานศึกษาที่ประสบความสำเร็จเป็นแบบอย่างได้ในระดับดีเด่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสอง ผลงานของนักเรียน นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการผลิตน้ำยาล้างจานจากมะนาว และการทำผักบุ้งทอดกรอบ จากแปลงผักในโรงเรียนเพื่อสร้างรายได้ให้กับตนเอง